สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราว่ากันไปถึงทั้งหมดตอนนี้ก็ 6 กลุ่มแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มที่ 7 นะครับ กลุ่มทางด้านครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์พละศึกษาสุขศึกษานะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยอีก 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือใช้ GAT 20% นะครับ แล้วก็ใช้ PAT 5 30% ก็คือ PAT ความถนัดทางวิชาชีพครูเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง GAT 20 นะครับ แล้วก็ PAT 5 30% นะครับ ในส่วนของ GAT นะครับ 20% นะครับ ก็จะส่งผลให้แนวโน้มคะแนนเนี่ยลดลง 0.7% นะครับ ต่อด้วย PAT 5 ครับ PAT 5 30% ลดลงไปอีก 4 เลยครับ โอ้โห เพราะว่า PAT 5 นี่ ครั้งแรกนี่น้องๆทำคะแนนสอบกันได้ไม่ดีเลยนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่แค่170 แค่นั้นเองนะครับ เอ้ย 140 แค่นั้นเองนะครับ จากเดิมนี่สูงถึง 180 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นลบ4บวกเข้าไปกับอีกลบ1นะครับ ก็คือประมาณลบ 5.6 เลยนะครับ ลบ 5.6 เลย เพราะฉะนั้น กลุ่มของคณะนี้นะครับ ได้ลุ้นอย่างมากเลยนะครับ เพราะลดลงเกือบ 5% เลยนะครับ แต่ถามว่า จะลดเท่ากันอย่างนี้ทุกคณะไหมนะครับ จะไม่ลดเท่ากันอย่างนี้ทุกคณะนะครับ แต่ลดลงแน่นอน บางคณะสาขาอาจจะลดลง 2 บางคณะอาจจะลดลง 3 หรือ 4 หรือ 5 เป็นไปได้นะครับ หรือบางคณะอาจจะลดลงไปถึง 6 ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นในกลุ่มแต่ละกลุ่ม แต่ละเขาเรียกว่ารหัสนะครับ ก็อาจจะลดไม่เท่ากัน ซึ่งตัวนี้นะครับไปดูได้ในโปรแกรมประเมินโอกาสนะครับ ล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ไปดูในส่วนของเรื่องของโปรแกรมประเมินโอกาสสอบติดนะครับ แล้วก็ไปใช้ดูนะครับ ก็จะเห็นแนวโน้มของความเปลี่ยนแปลงของ ตัวของคะแนนนะครับ สำหรับแบบที่2นะครับ จะใช้ GAT เพียงแค่ 10% นะครับ แล้วก็จะใช้ PAT 5 20% นะครับ จากนั้นจะเลือกใช้ PAT 1 PAT 2 PAT 3 PAT 4 PAT 6 PAT 7 ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เลือกเอา 1 ตัวนะครับ อีก 20% นะครับ ดังนั้นเราลองมาดูคะแนนกันเลยนะครับ อันที่ 1 นี่จะใช้ GAT อยู่ทั้งหมด 10% นะครับ ก็ใช้ GAT ไม่เยอะนะครับ GAT 10% นะครับ ก็ 0.8 นะครับ ตามมาด้วยใช้ PAT 5 นะครับ PAT 5 20% นะครับ 20% นะก็เป็นทั้งหมดอยู่ 3.6 นะครับ 3.6 พอเป็นถึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่าใช้ PAT ตัวใดตัวหนึ่งประกอบก็คือ PAT 1 PAT 2 PAT 3 PAT 4 PAT 6และ PAT 7นะครับ ตัวนี้นะครับเวลาเราเลือกว่าเราจะใช้ตัวไหนเนี่ยให้เราเอาคะแนนทั้งหมดนะครับที่เราสอบไม่ว่าจะเป็น PAT 1 PAT 2 PAT 3 PAT 4 PAT 6 PAT 7นะครับถ้าเราสอบหมดก็ลองเอาคะแนนตัวนี้ยื่นเข้าไปทั้งหมดเลยแล้วก็ลองเลือกดูว่าตัวไหนที่เราได้คะแนนเยอะนะครับก็ดึงตัวนั้นออกมา พอดึงออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับพอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองดูครับว่าอันไหนได้คะแนนเยอะสุดนะครับถ้าอันไหนได้คะแนนเยอะสุดให้เอาแบบนั้นนะครับยื่นโดยเฉพาะถ้าเป็นเขาใช้ PAT 1แล้วเราได้เยอะ นะครับ ได้เยอะเนี่ยให้เอา PAT 1ยื่นนะครับหรือ PAT 2ก็ได้นะครับถ้า PAT 2เราคำนวณคะแนนแล้วเราได้เยอะนะครับให้เอา PAT 2ยื่นก็ได้เพราะอะไรครับเพราะว่า PAT 1 PAT 2จริงๆทุก PAT คะแนนลดหมดนะครับแต่ PAT 1 PAT 2 PAT 3พวกนี้คะแนนจะลดเยอะเป็นพิเศษ หรือ PAT 4กับ PAT 6ก็ได้นะครับ PAT 6ไม่เยอะเท่าไหร่ PAT 4นี่ลดเยอะ1 2 3 4ครับถ้าตัวไหน เราได้เยอะนะครับคำนวณแล้วได้เยอะเนี่ยให้เอาตัวนั้นยื่นนะครับดีกว่าจะใช้ในส่วนของ PAT 6 PAT 7เพราะว่า PAT 6 PAT 7เนี่ย แนวโน้มคะแนนลดลงเช่นกันครับแต่มันลดไม่เยอะพอลดไม่เยอะนั่นแสดงว่ามันก็ใกล้กับคะแนนขั้นต่ำนะครับในปีที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดเป็น PAT 1 PAT 2 PAT 3เนี่ยคะแนนมันจะลดเยอะครับแต่ในหนังสือระเบียบการตัวเลขที่ออกเนี่ย นะครับ มันจะเป็นคะแนนของปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้อย่างนี้ก่อนเราก็จะรู้ว่าคะแนนมันจะลดแน่นอนถ้าเราเลือกพวกนี้เข้าไปนะครับโอกาสที่เราจะได้ก็จะมีสูงครับเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นกลุ่มคณะที่ใช้ PAT 1 PAT 2 PAT 3 PAT 4พวกนี้ยื่นเนี่ยเราได้เปรียบแน่นอนนะครับถ้าคะแนนเราได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้คะแนนขั้นต่ำในปีนี้ในกลุ่มที่ใช้ PAT 1 PAT 2 PAT 3 PAT 4ลดลงแต่ถ้าเรายังได้เยอะอยู่เราก็เลือกครับเพราะฉะนั้นเราก็จะยิ่งถีบห่างไปมากขึ้นนะครับก็จะมีโอกาสสอบติดมากขึ้นเช่นกันนะครับเห็นไหมครับถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะรู้ได้เลยครับว่ายื่นแบบไหนถึงจะได้เปรียบไม่ได้เปรียบนะในส่วนของ กลุ่มคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ตัวนี้นะครับ